98 พร้อมแล้ว ไป
โอ้
สะพานสั้นไปแล้วไปเจอสะพานยาวอยู่บนท้องฟ้า
สะพานสั้น
ครับสะพานสั้นสะพานยาว ตอนนี้บนท้องฟ้าพี่น้องลองดูว่าว่าวแอกขึ้นเต็มหมดเลยนะครับเอากล้องนะครับ ติ๊งต้องติ๊งต้อง
อ๋อ ทางโน้น หมายเลขอะไรครับ โน่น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 ทางโน้นก่อน อ่ะเดี๋ยวมา เดี๋ยวมา อ้าว หมายเลขอะไรครับ เก้าสาม
เก้าสาม
หมายเลขเก้าสามครับ
ช่างต๊อบ
เดี๋ยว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 ดูลายเซ็นที่กรรมการเซ็นยัง
ช่างต๊อบช่างตบ
ช่างต๊อบช่างต๊อบ
ช่างตอบตอบภาษากลาง
อ้าวเก้าสิบสามเรียบร้อยไปได้ไป
ว่าตบ ไป ช่างตบตบทุกอย่างนะครับ
โอ้ย
โอ้โหยขึ้นเอียงนิดหน่อย อ้าว
หางยังไม่พ้นเลย
ห่างนี่สามกิโลเมตร
หางยังไม่หมด
โอ้
ไหนใครพร้อมแล้วเมื่อกี้อ่าโอเค
เลย
หมายเลข
หางยังไม่หมด
เก้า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 พร้อมแล้วยืนขึ้น
เก้าเก้าสะพานสั้น
สะพานสั้นครับเก้าเก้าหมายเลขเก้าเก้า
สะพานสั้น ไปสะพานสั้นอยู่ใกล้สะพานยาว
เก้าเก้าพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วเก้าเก้าไปได้ด่วนเก้าเก้าสะพาน
โอ้
ไปแล้ว
สั้น
เอ๊ะโน่อ๋อเขาไม่ขึ้น
เหลืออยู่สามตัวครับ นี่ขึ้นยัง อ่าแล้วเมื่อไหรจะเข้ามาล่ะ เอา
หางว่าวช่างต๊อบเนี่ยยังไม่หมดเลยนะแต่ยังพันอยู่
โอ้
แถวรั้วนะ
นี่
หางว่าวช่างต๊อบ
โอ้
ขาดขาดแล้วเนี่ยยาวมากเลย
พอจะว่าเป็นกิโลเลยเนาะ
อ่าสามกิโล หางเลยขาดเลย
มีปีนี้แล้วมาก
ว่าวมากจริง
เอาพร้อมยัง ทีมร้อยเอ็ด
สองสาม
ร้อยเอ็ดพร้อมยังร้อยเอ็ด
ๆ สาเกตนคร
หมายเลขอะไรครับ หมายเลข หมายเลขเก้าสิบเอ็ดครับ
เก้าสิบเอ็ดสาเกตนคร
สาเกตกร
สาเกตนคร
เก้าสิบเอ็ดพร้อมแล้ว ไป
มาจากรอยเอ็ดเนอเว้าอันนี้
พร้อมยัง พร้อมแล้วยืนขึ้น หมายเลข 97 ครับ
เก้าสิบเจ็ดสะพานสั้น
สะพานสั้นขึ้นแล้วครับ 97 ครับ 97
สะพานสั้น สะพานมันไม่ยาว
96 96 พร้อมยัง
เก้าหกสญะ
เก้าหก สิงแงะ
เอาแย่เกินขึ้น อ้าวเก้าสิบหก
เป็นแงะ
พร้อมแล้ว ไป
ไปแล
เออ้
วโอ้ย
โอ้หางน้องยาวดีแท้ๆดู
ตัวว่าวนี่เอาจีวรพระ
เสียแง่นี่ไม่ธรรมดาครับลงทุนมหาศาล
หางนี่เนน
ลงทุนเป็นล้านๆเลยนะ
ค่ะ
กะ
ครับ ปีนี้ทุ่ม
กะจะ มากะจะมาแข่งกับศิลาชัยแล้วก็หลาน
ถูกต้อง
หลานตาชวน
ครับ
ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เลยขายหน้าขายไรหมดเลยจำนำอยากจะเอารางวัลปีนี้ หมดยัง
น่าจะเหลืออยู่สองสามตัวนี่แหละครับหรือเงาะระแงะอยู่นี่ครับเด็ก
ว่าวแอกยักษ์ไปเอ่อลงชื่อได้เลยนะครับ
แปดแปด.